สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆสองคันนะคะ มารีวิวมาอัปเดตให้พี่ๆดูกันอีกเช่นเคย วันนี้เลือกเป็นของค่ายนิสสันเลยนะคะ มีเป็นแคปแล้วก็ สี่ ประตูนะคะ เป็นรุ่น สองจุดห้า อี ตัว Black Edition นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้งคู่เลยนะคะ มาพร้อมกับสีแดงสวยๆ สดๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสวยๆนะคะ เน้นสีแจ่มๆแบบนี้นะคะ รับรอง สอง คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีมาให้ดู สอง คันเลยทั้ง สี่ ประตูแล้วก็แคปปีเดียวกันนะคะ ไมล์น้อยเหมือนกันนะคะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กับ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ ว่าทั้งสองคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลย คันนี้จะเป็น สี่ ประตูนะคะ คันนี้เป็น Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็น สี่ ประตู Caliber สี่ ประตูยกสูง เกียร์แมนนวลนะคะ ชุดแต่งมาครบจัดเต็มนะคะ ชุดแต่งมาครบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มาพร้อมเลย กระจังหน้าสีดำเงา สติกเกอร์ชุดแต่งต่างๆจากโรงงานมาครบหมดนะคะ ไฟตัดหมอกมาครบ สีแดงสวยเดิมจากโรงงาน อันนี้เป็นสีเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมซุ้มล้อด้วย คันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมแม็กสีดำเงาขอบ สิบแปด แล้วก็ยางปี สองพันสิบเก้า สเปคเดียวกับตัวรถนะคะ นี่เลย สภาพสวยน้องๆป้ายแดงนะคะ ออปชั่นมาครบ ติดฟรีมาพร้อมแล้วรอบคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย สภาพสวยเดิมแน่นอน ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้มีระบบ Smart Entry นะคะ มาดูด้านในกัน ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง สี่หมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆนะคะ ไมล์น้อยรถใหม่มากๆ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Black Edition เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ มาพร้อมระบบ Push Start นะคะ คันนี้ได้เกียร์แมนนวล แอร์แบบอนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมด แล้วก็มีจอเล็กๆอยู่ตรงกลางด้วยเวลาถอยรถนะคะ ถอยรถก็จะมีกล้องขึ้นตรงนี้ด้วย กล้องถอยมีครบนะคะ ออปชั่นดีมาก คอนโซลรถนะคะไม่ช้ำเลยภายในสภาพสวยมากนะคะสวยเดิมโรงงานเลย หัวน็อตไม่มีขยับนะคะซอกประตูเดิมตะเข็บเดิมนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับเลย มีพรมมาด้วยพรมสีแดงสวยๆเลย เพจรถนะคะจะอยู่ตรงนี้ของนิสสันเพจจะอยู่ตรงนี้นะคะ เลขเครื่องในถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วย มาดูด้านหลังกัน นี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยเบาะหนังสวยๆนะคะเบาะเดิมแท้โรงงานเลยเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับมาพร้อมแอร์ตรงกลางนี้ด้วยนะคะแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอน ภายในคือแบบสะอาดสะอ้านเลยสำหรับรุ่นนี้และที่สำคัญนะคะไมล์น้อยด้วยราคานี้นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ โลโก้ของรถคันนี้นะคะมาครบหมดนะคะ Nissan Navara โลโก้มาครบหมดมีกล้องถอยมาครบนะคะ แม็กไลเนอร์มามาครบเลย ร่องรอยการใช้งานนะคะถือว่ารถใช้งานไม่เยอะนะคะไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอน แม็กไลเนอร์ยังใหม่ๆสวยๆอยู่เลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆสำหรับคันนี้รถใหม่มากๆเลย สีแดงนะคะสวยๆสดๆแจ่มๆนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับได้เลยนะคะ นี่ สวยมาก มีพรมมาให้ด้วยนะคะพรมสีแดงเลยคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะเข้ามาดูรถได้เลยรับจองออนไลน์นะคะวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยแจ้งอีกนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะจะเป็นอีกเลขหนึ่งนะคะแจ้งลูกค้าก่อนสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันอีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition เป็น King Cab นะคะ King Cab Caliber แคปยกสูงเกียร์แมนนวลนะคะ ใครที่เน้นเรื่องบรรทุกของด้วยสำหรับด้านหลังบรรทุกของได้เยอะๆก็เอาแคปไปใช้เลย คันนี้เป็นแคปยกสูงปี สองพันสิบเก้า ในราคานะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ ได้แคปปี สิบเก้า ราคาไม่ถึง ห้าแสน แล้วก็รถปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยสภาพสวยแล้วก็ชุดแต่งมาครบนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลย รายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกระจังหน้าสีดำเงา ก็จะเป็นเหมือนตัวสี่ประตูนะคะ มีไฟตัดหมอกมาด้วย ชุดแต่งนี้นะคะ ชุดแต่งเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัว Black Edition สวยเลย มีซุ้มล้อนะคะ แม็กอลอยนะคะ สีดำเงาขอบ สิบแปด ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ สเปคเดียวกับตัวรถเลย กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคันนี้ มีระบบ Smart Entry นะคะ มาดูด้านในกัน คันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์วิ่ง สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโล โอ้โห เข้ามากินใหม่ของรถใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ภายในโทนสีดำนะคะ ออปชั่นก็จะเหมือนกันกับคันสี่ประตูนะคะ แต่ว่าคันนี้จะได้เป็นแคปนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดินได้สีส้มแบบนี้ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ นี่ เดี๋ยวอันนี้ต้องทำสปาภายในให้อีกรอบหนึ่งให้สวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ เกียร์แมนนวล แอร์ปรับอนาล็อก ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ แล้วก็คันนี้มีจอกล้องถอยเหมือนกันนะคะ เหมือนเหมือนคันสี่ประตูนะคะ แล้วก็มีระบบ Push Start ออปชั่นเหมือนกันหมด แต่ว่าคันนี้จะได้เป็นแคปนะคะ ก็ใครที่ชอบสำหรับแคปก็แนะนำคันนี้เลย ราคาจับต้องได้ เป็น Open Cab แบบนี้ แคปเปิดได้นะคะ ใหม่มาก ดูนะคะ ถุงยังไม่ได้แกะเลย นี่ที่บังแดดยังไม่ได้แกะเลย สภาพดีมากนะคะ ใครที่หารถมือสองเกรด A ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ รับรองมาที่ร้านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าพี่ๆเน้นปีใหม่ไม่น้อย แล้วก็ราคาจับต้องได้ Nissan Navara ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะ ตะเข็บเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ที่กระจกมีจะมีครบทุกบานนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกนะคะ โลโก้มาครบหมด สติกเกอร์ต่างๆนะคะ จากโรงงานมาครบนะคะ สติกเกอร์ Black Edition มาครบ โลโก้ของรถคันนี้นะคะ มาครบหมดนะคะ โลโก้นิสสันมาครบ กล้องถอยมาครบนะคะ สีสวยมากนะคะ สีแดงเข้ามาแพ็คคู่เลย แค่สีก็สะดุดตาแล้วนะคะ นี่สวยมากนะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าแบบไม่ได้แบบบรรทุกหนักแน่นอนดูดูได้เลยนะคะ ตามแม็กไลเนอร์ถือว่าใหม่มากๆเลยสำหรับคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนทั้งสองคันนี้นะคะจัดดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย ต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะมีวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะคะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นุกส่งไฟแนนซ์เซ็นที่บ้านได้หมดเลยนะคะ สีสวยมากเลยสำหรับทั้งสองคันสภาพสวย ได้รถใหม่ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะรถทั้งสองคันนี้เลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะเครื่องยนต์สี่สูบเดิมๆแท้โรงงานเลยนะคะนี่สภาพคือใหม่มากๆรถใหม่เลยนะคะเครื่องเดิมเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนตรวจเช็คประวัติได้เลยนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานตามหัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีขยับเลยคานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะสภาพสวยใหม่มากนะคะคันนี้การันตีนะคะว่าไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตามหัวน็อตนะคะไม่มีขยับเลย แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับนะคะน็อตไม่มีขยับรอยเมคอาร์ตนะคะฝากระโปรงมาครบหมดนะคะแผ่นกันความร้อนมาครบสติกเกอร์มอกโรงงานมาครบเลย สติกเกอร์จากโรงงานนะคะนี่ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ สภาพดีมากคันนี้ มีระบบ เอ บี เอส นะคะมาด้วยสำหรับคันนี้ระบบ safety ความปลอดภัยนะคะรอยมาร์คสีจากโรงงานมาครบหมดเครื่องเดิมนะคะเครื่องแห้งไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถมาดูรถจริงแล้วก็ทดลองขับได้เลยร้านอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับมาติดต่อหานุกได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสี่ประตู สี่ประตูนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะรถสวยเลย ใครที่สนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเรทผ่อนเรทการจัดไฟแนนซ์แจ้งมาได้นะคะเดี๋ยวนุกถ่ายรูปส่งรายละเอียดรถคันนี้เพิ่มเติมให้นะคะะมาต่อกันอีกหนึ่งคัน สำหรับเครื่องยนต์นะคะก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะคะ สองจุดห้า ดีเซล นะคะหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเหมือนกันนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะแต่ว่าคันนี้จะเป็นแคปนะคะอย่างที่เห็นก็สภาพคือถ้าลูกค้าเนี่ยมาดูรถนะคะสามารถเปรียบเทียบทั้งสองคันได้เลยนะคะเพราะว่า รถอยู่ใกล้กันเนี่ยดูได้เลยนะคะสภาพ เหมือนกันนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ นี่สภาพสวย เครื่องไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน เครื่องเดิมแท้โรงงานเลย ตามหัวน็อตนะคะไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับเลย นี่นะคะ สวยมาก สภาพใหม่นะคะใหม่ทั้งคู่เลย สวยใหม่ไม่น้อยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่นะคะ รอยเมคอาร์ตเห็นชัดเจนฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบนะคะ สติกเกอร์มกโรงงานมาครบหมดนะคะ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้น เช็คประวัติรถได้นะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราการันตีรถทุกคันอยู่แล้วนะคะเล่มทุกคันมีพร้อมโอนนะคะไม่มีเล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเช็คเล่มทะเบียนได้แหล่งที่มาชัดเจนรถทุกคันตรวจสอบได้นะคะที่เอามาขายที่ร้านเนี่ยจะเป็นรถคัดเกรด เอ ทั้งหมดนะคะก็ตรวจสอบประวัติแหล่งที่มาได้เลยนะคะสามารถมาดูรถจริงได้นะคะก็มาดูได้เลยนะคะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งมินบุรีกรุงเทพนะคะย้ำราคาอีกทีหนึ่งสำหรับสี่ประตูนะคะสี่ประตู ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วก็แคปนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะรถทั้งสองคันนี้เป็นรถปีเดียวกันปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองจุดห้า อี Black Edition นะคะเป็นรุ่นที่ได้ชุดแต่งมาครบเลยนะคะก็ใครนะคะที่สนใจนะคะติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะอยากดูรูปรถรายละเอียดรถนะคะ rate การผ่อน rate การจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวนุกส่งรายละเอียดรถให้นะคะวันนี้นะคะนุกก็ขอฝากรถนะคะทั้งสองคันนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆนะคะมาใหม่พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะในส่วนของการอัปเดตคลิปหรืออยากดูรูปรถคันอื่นๆในร้านนะคะสามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะคะในแฟนเพจ Facebook ของนุกได้เลยนะคะเดี๋ยวนุกลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะเป็นรถรุ่นไหนยังไงนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะคะขอบคุณค่ะ